สัพพาสวะสังวรสูตร การละกิเลสเกิดขึ้นได้7ทาง ครั้งหนึ่งที่วัดเชตวัน พระพุทธองค์ทรงสอนภิกษุทั้งหลายว่า เมื่อรู้เมื่อเห็นจึงเกิดความสิ้นอาสวะได้ เมื่อไม่รู้ไม่เห็นความสิ้นอาสวะก็เกิดไม่ได้ รู้อะไรเห็นอะไรเล่าจึงจะเกิดความสิ้นอาสวะ คำตอบคือ รู้เห็นโยนิโสมนสิการและอโยนิโสมนสิการ ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลายเมื่อภิกษุทำไว้ในใจ โดยไม่แยบคาย อาสวะทั้งหลายที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเจริญขึ้น เมื่อภิกษุทำไว้ในใจโดยแยบคาย อาสวะทั้งหลายที่ยังไม่เกิดย่อมไม่เกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้วเธอย่อมละเสียได้ แล้วตรัสต่อไปว่าการละอาสวะทั้งหลายนั้นเกิดขึ้นได้7ทางคือ 1. ด้วยการเห็น 2. ด้วยการสำรวมระวัง 3. ด้วยการซ่องเสพ 4. ด้วยการอดกลั้น 5. ด้วยการงดเว้น 6. ด้วยการบรรเทา 7. ด้วยการอบรมจิต วิธีละกิเลสด้วยการเห็น ตรัสว่า ปุถุชนผู้ไม่ได้เห็นไม่ได้ฟังคำสอนของพระอริยะและสัตบุรุษ ย่อมไม่รู้ธรรมที่ควรมนสิการ เมื่อไม่รู้ก็มนสิการธรรมที่ไม่ควรมนสิการ และไม่มนสิการธรรมที่ควรมนสิการ ธรรมที่ไม่ควรมนสิการนั้น คือธรรมที่มนสิการแล้วทำให้กามาสวะ ภวาสวะหรืออวิชชาสวะที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเจริญขึ้น ส่วนธรรมที่ควรมนสิการ มีในตรงกันข้าม อโยนิโสมนสิการของปุถุชนนั้นคือ คิดนึกในเรื่องว่าตนเคยเกิดหรือไม่เคยเกิดมานานแค่ไหนเคยเกิดอย่างไร เคยเกิดเป็นอะไรจะเกิดหรือไม่เกิดต่อไป จะเกิดอย่างไรจะเกิดเป็นอะไร หรือไม่ก็นึกคิดถึงปัจจุบันว่าเรามีหรือไม่มี เราเป็นหรือไม่เป็นอย่างไร สัตว์เกิดจากที่ไหนหรือจะไปเกิดที่ไหนต่อไป เมื่อคิดนึกในเรื่องอย่างนั้นก็จะเกิดทิฏฐิ ความคิดเห็น6อย่างคือ 1. เกิดความเห็นแน่วแน่ว่าอัตตาของเรามี 2. เกิดความเห็นแน่วแน่ว่าอัตตาของเราไม่มี 3. เกิดความเห็นแน่วแน่ว่าเรารู้อัตตาด้วยอัตตาของเรา 4. เกิดความเห็นแน่วแน่ว่าเรารู้สิ่งที่ไม่ใช่อัตตาได้ด้วยอัตตา 5. เกิดความเห็นแน่วแน่ว่าเรารู้อัตตาได้ด้วยสิ่งที่ไม่ใช่อัตตา 6. เกิดความเห็นแน่วแน่ว่าอัตตาของเราเป็นผู้พูดเป็นผู้รู้เป็นผู้รับผลกรรมอัตตาของเราเป็นอมตะนิรันดร ตรัสว่าความคิดเห็นทั้ง6อย่างนี้เป็นตัวมิจฉาทิฏฐิเป็นทิฏฐิเครื่องยึดถือเป็นทิฏฐิกันดารเป็นทิฏฐิขวางทาง เป็นทิฏฐิดิ้นรนและเป็นทิฏฐิจองจำ ผู้ประกอบด้วยทิฏฐิเหล่านี้ย่อมไม่พ้นจากชาติชรา มรณะโสกะปริเทวะ ทุกข์โทมนัสและอุปายาสะไปได้ สำหรับอริยสาวกนั้นมีในตรงกันข้าม ย่อมมนสิการธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้เกิดอาสวะทั้งหลาย พระพุทธองค์ตรัสว่า อริยสาวกนั้นย่อมมนสิการโดยแยบคายว่า นี้ทุกข์นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี้ความดับทุกข์ นี้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ เมื่ออริยสาวกนั้นมนสิการอยู่โดยแยบคายอย่างนี้สังโยชน์สามคือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาส ย่อมเป็นอันเธอละได้ ภิกษุทั้งหลายอาสวะเหล่านี้ เราตถาคตกล่าวว่าจะพึงละได้เพราะการเห็น วิธีละกิเลสด้วยการสำรวมระวัง ตรัสว่า อาสวะที่ทำให้เกิดความยุ่งยากเดือดร้อนนั้นเกิดขึ้นเพราะการไม่สำรวมระวังทางอินทรีย์ทั้งหกคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อภิกษุมนสิการโดยแยบคายแล้วเป็นผู้สำรวมอินทรีย์อาสวะทั้งหลายที่จะทำความยุ่งยากเดือดร้อนก็เกิดขึ้นไม่ได้ นี้คือการละอาสวะด้วยสังวร วิธีละกิเลสด้วยการซ่องเสพ การซ่องเสพในที่นี้หมายถึงการบริโภคหรือการใช้สอย ทรงชี้ไปที่การใช้สอยจีวร บิณฑบาต เสนาสนะ และเภสัช เมื่อภิกษุมนสิการโดยแยบคายแล้ว ใช้สอยตามความจำเป็น ไม่ใช้สอยเพื่อความสวยงาม เพื่อความสุขสบาย เพื่อความรื่นรมเป็นต้น อาสวะทั้งหลายที่ทำความยุ่งยากเดือดร้อนให้ก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ นี้คือการละอาสวะด้วยการซ่องเสพ วิธีละกิเลสด้วยความอดกลั้น พระพุทธองค์ตรัสว่า เมื่อภิกษุมนสิการโดยแยบคายแล้ว อดทนต่อหนาว ร้อน หิว กระหาย เหลือบ ยุง ลม แดด และสัตว์เลื้อยคลาน อดทนต่อการกล่าวใส่ร้ายของผู้อื่น และอดทนต่อเวทนาอันไม่พึงปรารถนา อาสวะทั้งหลายที่ทำความยุ่งยากเดือดร้อนให้ ก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ นี้คือการละอาสวะด้วยความอดทนอดกลั้น วิธีละกิเลสด้วยการงดเว้น การงดเว้นหลีกเลี่ยง เพื่อไม่ให้เกิดอาสวะได้นั้นทรงชี้ไปที่ 1. หลีกเลี่ยงช้าง ม้า โค สุนัข และงูที่ดุร้าย รวมไปถึงหลักตอที่จะทำอันตรายให้ 2. หลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีขวากหนาม บ่อ เหว ที่สกปรกโสโครก 3. หลีกเลี่ยงที่นั่งที่โคจรและการคบมิตรที่เลว เมื่อภิกษุมนสิการโดยแยบคายแล้ว งดเว้นหรือหลีกเลี่ยง อาสวะที่จะทำความยุ่งยากเดือดร้อนให้ ก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ นี้เป็นการละอาสวะด้วยการงดเว้น วิธีละกิเลสด้วยการบรรเทา การบรรเทาในที่นี้หมายถึงการขจัดให้หมดสิ้นไป ทรงชี้ไปที่การมนสิการโดยแยบคายแล้วขจัด 1. กามวิตก 2. พยาบาทวิตก 3. วิหิงสาวิตก 4. ธรรมที่เป็นบาปอกุศลทั้งหลายซึ่งเกิดขึ้นแล้วให้หมดสิ้นไป เมื่อภิกษุขจัดกามวิตกเป็นต้นได้ อาสวะที่ทำความยุ่งยากเดือดร้อนให้ก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ นี้เป็นการละอาสวะด้วยการบรรเทา วิธีละกิเลสด้วยการอบรมจิต การอบรมจิตคือการลงมือปฏิบัติทางจิต เรียกว่าภาวนา ทรงชี้ไปที่การพิจารณาโดยแยบคาย เจริญโพชฌงค์ทั้งเจ็ดคือ สติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปีติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ และอุเบกขาสัมโพชฌงค์ ซึ่งล้วนแต่เป็นธรรมอิงวิเวก อิงวิราคะ อิงนิโรธ และน้อมนำไปในทางหลุดพ้นจากกิเลส เมื่อภิกษุได้ลงมือปฏิบัติอย่างนี้ อาสวะที่ทำความยุ่งยากเดือดร้อนให้ ก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ นี้เป็นการละอาสวะด้วยภาวนา พระองค์ตรัสในตอนท้ายว่า เมื่อภิกษุละอาสวะทั้งหลายด้วยวิธีต่างๆดังได้กล่าวแล้ว ก็เรียกว่าเป็นผู้สำรวมระวังในอาสวะทั้งปวง ขจัดตัณหาได้ ทำลายสังโยชน์ได้ ถึงที่สุดแห่งทุกข์ เพราะความตรัสรู้แห่งใจ จบสัพพาสวะสังวรสูตร สัพพาสวะสังวรสูตร การละกิเลสเกิดขึ้นได้7ทาง ครั้งหนึ่งที่วัดเชตวัน พระพุทธองค์ทรงสอนภิกษุทั้งหลายว่า เมื่อรู้เมื่อเห็น จึงเกิดความสิ้นอาสวะได้ เมื่อไม่รู้ไม่เห็น ความสิ้นอาสวะก็เกิดไม่ได้ รู้อะไรเห็นอะไรเล่า จึงจะเกิดความสิ้นอาสวะ คำตอบคือ รู้เห็นโยนิโสมนสิการ และอโยนิโสมนสิการ ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ภิกษุทั้งหลาย เมื่อภิกษุทำไว้ในใจ โดยไม่แยบคาย อาสวะทั้งหลายที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเจริญขึ้น เมื่อภิกษุทำไว้ในใจโดยแยบคาย อาสวะทั้งหลายที่ยังไม่เกิดย่อมไม่เกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้ว เธอย่อมละเสียได้ แล้วตรัสต่อไปว่า การละอาสวะทั้งหลายนั้นเกิดขึ้นได้7ทางคือ 1. ด้วยการเห็น 2. ด้วยการสำรวมระวัง 3. ด้วยการซ่องเสพ 4. ด้วยการอดกลั้น 5. ด้วยการงดเว้น 6. ด้วยการบรรเทา 7. ด้วยการอบรมจิต วิธีละกิเลสด้วยการเห็น ตรัสว่า ปุถุชนผู้ไม่ได้เห็นไม่ได้ฟังคำสอนของพระอริยะและสัตบุรุษ ย่อมไม่รู้ธรรมที่ควรมนสิการ เมื่อไม่รู้ก็มนสิการธรรมที่ไม่ควรมนสิการ และไม่มนสิการธรรมที่ควรมนสิการ ธรรมที่ไม่ควรมนสิการนั้น คือธรรมที่มนสิการแล้วทำให้กามาสวะ ภวาสวะหรืออวิชชาสวะที่ยังไม่เกิดย่อมเกิดขึ้น และที่เกิดขึ้นแล้วย่อมเจริญขึ้น ส่วนธรรมที่ควรมนสิการ มีในตรงกันข้าม อโยนิโสมนสิการของปุถุชนนั้นคือ คิดนึกในเรื่องว่าตนเคยเกิดหรือไม่เคยเกิดมานานแค่ไหนเคยเกิดอย่างไร เคยเกิดเป็นอะไร จะเกิดหรือไม่เกิดต่อไป จะเกิดอย่างไร จะเกิดเป็นอะไร หรือไม่ก็นึกคิดถึงปัจจุบันว่าเรามีหรือไม่มี เราเป็นหรือไม่เป็นอย่างไร สัตว์เกิดจากที่ไหนหรือจะไปเกิดที่ไหนต่อไป เมื่อคิดนึกในเรื่องอย่างนั้นก็จะเกิดทิฏฐิ ความคิดเห็น6อย่างคือ 1. เกิดความเห็นแน่วแน่ว่าอัตตาของเรามี 2. เกิดความเห็นแน่วแน่ว่าอัตตาของเราไม่มี 3. เกิดความเห็นแน่วแน่ว่าเรารู้อัตตาด้วยอัตตาของเรา 4. เกิดความเห็นแน่วแน่ว่าเรารู้สิ่งที่ไม่ใช่อัตตาได้ด้วยอัตตา 5. เกิดความเห็นแน่วแน่ว่าเรารู้อัตตาได้ด้วยสิ่งที่ไม่ใช่อัตตา 6. เกิดความเห็นแน่วแน่ว่าอัตตาของเราเป็นผู้พูดเป็นผู้รู้เป็นผู้รับผลกรรมอัตตาของเราเป็นอมตะนิรันดร ตรัสว่าความคิดเห็นทั้ง6อย่างนี้เป็นตัวมิจฉาทิฏฐิเป็นทิฏฐิเครื่องยึดถือเป็นทิฏฐิกันดารเป็นทิฏฐิขวางทาง เป็นทิฏฐิดิ้นรนและเป็นทิฏฐิจองจำ ผู้ประกอบด้วยทิฏฐิเหล่านี้ย่อมไม่พ้นจากชาติชรา มรณะโสกะปริเทวะ ทุกข์โทมนัสและอุปายาสะไปได้ สำหรับอริยสาวกนั้นมีในตรงกันข้าม ย่อมมนสิการธรรมที่ไม่เป็นเหตุให้เกิดอาสวะทั้งหลาย พระพุทธองค์ตรัสว่า อริยสาวกนั้นย่อมมนสิการโดยแยบคายว่า นี้ทุกข์นี้เหตุให้เกิดทุกข์ นี้ความดับทุกข์ นี้ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ เมื่ออริยสาวกนั้นมนสิการอยู่โดยแยบคายอย่างนี้สังโยชน์สามคือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา สีลัพพตปรามาส ย่อมเป็นอันเธอละได้ ภิกษุทั้งหลาย อาสวะเหล่านี้ เราตถาคตกล่าวว่าจะพึงละได้เพราะการเห็น วิธีละกิเลสด้วยการสำรวมระวัง ตรัสว่า อาสวะที่ทำให้เกิดความยุ่งยากเดือดร้อนนั้นเกิดขึ้นเพราะการไม่สำรวมระวังทางอินทรีย์ทั้งหกคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อภิกษุมนสิการโดยแยบคายแล้วเป็นผู้สำรวมอินทรีย์อาสวะทั้งหลายที่จะทำความยุ่งยากเดือดร้อนก็เกิดขึ้นไม่ได้ นี้คือการละอาสวะด้วยสังวร วิธีละกิเลสด้วยการซ่องเสพ การซ่องเสพในที่นี้หมายถึงการบริโภคหรือการใช้สอย ทรงชี้ไปที่การใช้สอยจีวรบิณฑบาตเสนาสนะ และเภสัช เมื่อภิกษุมนสิการโดยแยบคายแล้วใช้สอยตามความจำเป็นไม่ใช้สอยเพื่อความสวยงามเพื่อความสุขสบายเพื่อความรื่นรมเป็นต้น อาสวะทั้งหลายที่ทำความยุ่งยากเดือดร้อนให้ก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ นี้คือการละอาสวะด้วยการซ่องเสพ วิธีละกิเลสด้วยความอดกลั้น พระพุทธองค์ตรัสว่า เมื่อภิกษุมนสิการโดยแยบคายแล้วอดทนต่อหนาวร้อนหิวกระหายเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลาน อดทนต่อการกล่าวใส่ร้ายของผู้อื่นและอดทนต่อเวทนาอันไม่พึงปรารถนา อาสวะทั้งหลายที่ทำความยุ่งยากเดือดร้อนให้ ก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ นี้คือการละอาสวะด้วยความอดทนอดกลั้น วิธีละกิเลสด้วยการงดเว้น การงดเว้นหลีกเลี่ยง เพื่อไม่ให้เกิดอาสวะได้นั้นทรงชี้ไปที่ 1. หลีกเลี่ยงช้างม้าโคสุนัขและงูที่ดุร้ายรวมไปถึงหลักตอที่จะทำอันตรายให้ 2. หลีกเลี่ยงสถานที่ที่มีขวากหนามบ่อเหวที่สกปรกโสโครก 3. หลีกเลี่ยงที่นั่งที่โคจรและการคบมิตรที่เลว เมื่อภิกษุมนสิการโดยแยบคายแล้วงดเว้นหรือหลีกเลี่ยง อาสวะที่จะทำความยุ่งยากเดือดร้อนให้ก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ นี้เป็นการละอาสวะด้วยการงดเว้น วิธีละกิเลสด้วยการบรรเทา การบรรเทาในที่นี้หมายถึงการขจัดให้หมดสิ้นไป ทรงชี้ไปที่การมนสิการโดยแยบคายแล้วขจัด 1. กามวิตก 2. พยาบาทวิตก 3. วิหิงสาวิตก 4. ธรรมที่เป็นบาปอกุศลทั้งหลายซึ่งเกิดขึ้นแล้วให้หมดสิ้นไป เมื่อภิกษุขจัดกามวิตกเป็นต้นได้ อาสวะที่ทำความยุ่งยากเดือดร้อนให้ก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ นี้เป็นการละอาสวะด้วยการบรรเทา วิธีละกิเลสด้วยการอบรมจิต การอบรมจิตคือการลงมือปฏิบัติทางจิต เรียกว่าภาวนา ทรงชี้ไปที่การพิจารณาโดยแยบคาย เจริญโพชฌงค์ทั้งเจ็ดคือ สติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ปีติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ และอุเบกขาสัมโพชฌงค์ ซึ่งล้วนแต่เป็นธรรมอิงวิเวก อิงวิราคะ อิงนิโรธ และน้อมนำไปในทางหลุดพ้นจากกิเลส เมื่อภิกษุได้ลงมือปฏิบัติอย่างนี้ อาสวะที่ทำความยุ่งยากเดือดร้อนให้ก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ นี้เป็นการละอาสวะด้วยภาวนา พระองค์ตรัสในตอนท้ายว่า เมื่อภิกษุละอาสวะทั้งหลายด้วยวิธีต่างๆดังได้กล่าวแล้ว ก็เรียกว่าเป็นผู้สำรวมระวังในอาสวะทั้งปวง ขจัดตัณหาได้ ทำลายสังโยชน์ได้ ถึงที่สุดแห่งทุกข์เพราะความตรัสรู้แห่งใจ จบสัพพาสวะสังวรสูตร